สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอัปเดตกันสักหน่อย อ่ามาอยู่กับแปลงต้นกระถินนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด ผมจองวันที่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วอ่าหนึ่งเดือนพอดีนะครับ สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันนี่แหละ หนึ่งเดือนน่ะนะครับ หนึ่งเดือนผมให้น้ำ บ่อยอยู่เหมือนกันนะ ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะรอบแรกนะครับ แล้วก็อัดน้ำเลยนะต้นแบบนี้นะครับดูแล หนอนให้ดีนะครับ ดูแลหนอนให้ดี ตอนนี้อายุได้หนึ่งเดือนเนี่ย เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อนะครับว่าเราจะได้ไม่ได้ต้นใหญ่ไม่ใหญ่นะครับต้นช้าไม่ช้าหรือว่า ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับสำคัญมากนะ ถ้าเราเอาหนอนไม่อยู่ มันกินยอดมันก็ช้าถูกไหมครับ สามสิบนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์วันถึงห้าสิบวันเนี่ยเป็นระยะที่เราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างปุ๋ยใส่วันไหนก็ได้เดือนไหนก็ได้ มันไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราอยากได้เยอะๆนะอยากได้เยอะๆอยากได้แบบ ผลผลิตสูงๆนะครับ เราก็ต้อง สนใจมันนิดนึงนะครับ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยหนอนแรงนะตอนนี้นะครับ เพิ่งฉีดไป เมื่อวานก่อน ตอนยี่สิบแปดวันนะครับ สี่รอบละรอบสี่นะครับเจ็ดสี่ยี่สิบแปดอ่ะถูกนะครับ เดี๋ยวจะฉีดอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนี่แหละ เนี่ย สี่ถึงห้าวัน สี่ถึงห้าวันนี่ก็ น่าจะ อันนี้เขาได้กินปุ๋ยได้น้ำไปเนี่ยน่าจะ ประมาณ เกือบคอนะครับ โตไวนะโตไวนะครับได้น้ำได้ปุ๋ยอะถึงเวลาระยะมันอะ โตไวนะครับ เขาโตไวนะ ช่วงนี้สำคัญนะครับน้ำมันก็สำคัญทุกเรื่องทุกทุกรอบแหละนะครับสำคัญสำคัญทุกช่วง ถ้า เราพลาดในขั้นตอนไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างสมมุติว่า ไม่ค่อยได้ใส่น้ำนะครับเนี่ยหรือว่าพลาดในเรื่องการฉีดหนอนฉีดยานะครับเรียบร้อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันลงทุนสูงนะครับเราก็ต้องใส่ใจมันนิดนึง เนี่ย คุณเห็นไหมครับ เริ่ม เขียวนะครับเขียวแล้ว ใส่แต่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดอินทรีย์อย่างเดียวเลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ใส่ คุณดูนะครับ เนี่ยดูลักษณะต้น มืดมืด เนี่ยต้นนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็มาดูได้นะครับ ว่าโหลมลม เป็นยังไงเนาะ ว่ามัน ถ่ายเห็นได้อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยข้างถนนเนี่ย ถ่ายเห็นเออมัน ต้นมันเหมือนกันไหมต้นมัน เป็นยังไงบ้างนะครับ มันเหมือนกันทั้งแปลงไหมครับนะข้างในเป็นยังไงบ้างมาดูได้ครับมาดูได้ มันใหญ่เท่ากันไหมโหถ่ายแต่ข้างๆถนนเนี่ยเออเนี่ย มัน เป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกช่วงเวลาสำคัญครับทุกช่วงเวลา บอกตามตรงว่ามันมันสำคัญทุกช่วงแหละนะครับว่าอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจ โหมด เราไม่เข้าใจนะครับ สมมติว่า ยี่สิบห้าวันเนี่ยมันต้องการปุ๋ยเราไปใส่สี่สิบอย่างเงี้ย มันก็ช้าไปเนาะถูกไหมครับ ไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยหกห้าวันหกวันเนี่ยมันดีฉีดยาแล้วเนี่ยนะครับตอน ยังอ่อนๆยังต้นเล็กๆเนี่ย เราไม่ฉีดเราไปฉีด เดือนไอ้สิบวันกว่านะครับสิบเอ็ดสิบสองวัน ต้นมันก็ชะงักมันก็ไม่ได้รับปุ๋ยตรงไหนหนอนลงเยอะนะครับ ลงเยอะก็ลุมเล้าจน ไม่รอดเลยนะครับ นะ แทนที่เราจะได้เยอะไปอีกมันก็ได้น้อยถูกไหมครับ อันนี้แปลงกระถินเนี่ยอยู่ประมาณสักสามไร่นะครับแล้วก็แปลงตรงนู้นสองไร่เป็นห้าไร่นะชุดหลังนะครับ เดี๋ยวจะเกี่ยววันอังคารแล้วดูซิว่าได้ไร่ละตันไหม นะครับ ดูซิว่ามันได้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็น้ำอย่าให้ขาดนะครับปุ๋ยยาดูแลให้ดี เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะครับ แต่ถ้า นะ เราดูแลมาดี แต่สี่สิบวันเราไม่ใส่ปุ๋ยเพิ่มอีกแล้วดินเราไม่มีคุณภาพพอ ข้าวโพดแกนนะครับ ข้าวโพดแกนนะ ต้นไม่โตไม่อวบไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ยคุณเห็นอย่างเงี้ยคุณต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะครับ สูตรเดิมสูตรเดิมนี่แหละครับศูนย์วันก็อินทรีย์ยี่สิบห้าวันก็อินทรีย์บวกยี่สิบเอ็ดนะครับ สามไร่ผมใส่ไปสามลูก รอ รองพื้นสองลูกนะครับเดี๋ยวก็ใส่อีกสักสามลูกพอนะครับอีกอาทิตย์นึงนะครับ ไม่เกินสี่สิบไม่ถึงสี่สิบวันหรอกเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยอีกแล้วนะครับ รอบนี้ผมอาจจะเอายี่สิบเอ็ดมาสองลูกแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ลูกหนึ่งนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดลูกนึงเทในกระบะบั้มแล้วก็เทปุ๋ยอินทรีย์ไปครึ่งลูกแค่นั้นนะครับ นะ อันนี้ลูกต่อลูกนะครับ รอบสองเนี่ย รอบสามนี่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ดูต้นเอาเนาะ ต้นดูมันเออมันเขียวไหมมันต้นมันโตได้แค่ไหนนะครับ สามสิบวันเนี่ยมันต้องเพียงเอวแล้วนะครับ สี่สิบเนี่ยมันต้องเพียงคอแล้ว สี่สิบห้าสิบวันเนี่ยเพียงคอนะ สี่ห้าสิบวัน ห้าสิบสอง สิบสามวัน ห้าสิบห้าวันเนี่ย ดอกเริ่มออกนะครับ ดอกเริ่มโผล่ พอดอกออกหมดแล้วนะครับ มันจะสูงถึงสองเมตรห้านะ พอ พอระยะเจ็ดสิบวันเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบวันเนี่ย มันจะสูงขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเซน ถึงห้าสิบเซนนะครับ เพราะฉะนั้นต้นข้าวโพดเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปถึงสามเมตรนะ นั่นคือสุดของมันแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณอัดมากเกินไปนะ ใส่ยูเรียมากเกินไปนะครับ ตอนห้าสิบวันนี่ท่วมหัวไปเลย เดี๋ยวมันจะไปออกฝักตอนนู่นแหละ ฝักจะอยู่บนหัวคุณนะครับ ฝักจะอยู่บนหัวนะ อยู่บนหัวคุณเลย แล้วทีนี้ลมมาก็เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังไม่แก่เรียบร้อยนะครับ ถ้าฝักแก่แล้วล้มมันไม่ มันไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าล้มมาเมื่อไหร่นะครับ ตอนที่ยังไม่เข้าเม็ดเนี่ย เรียบร้อยนะ ผมบอกเลยเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพายุมันเราไม่อาจรู้ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ เราต้องดูแลตัวเองให้ดี <laughs> ไม่ใช่ดูแลตัวเอง ดูแลข้าวโพดตัวเองให้ดีนะครับ ก็นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แปลงนู้นก็พอเหมือนกันเนาะเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาตัดอ้อยแล้วนะครับ นู่นกำลังขึ้นอ้อยกันอยู่นะครับ แล้วก็ไถแล้วก็ดันตอออกนะครับ แล้วก็จะวางเมนวางทำในรอบต่อไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ดี มีทุนทำอย่างอื่นต่อก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ ร้าน ร้านปุ๋ยร้านที่ร้านนะครับ ที่ร้านอยู่ไทรงาม สามารถ search ใน Google Map นะครับ ผมไปตั้งค่าไว้แล้ว ผมไปใส่ร้านไว้แล้วนะครับ ชื่อร้านทำไร่หายจนแหละ พิมพ์ใน Google Map ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเองว่าแผนที่ว่าร้านอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ชื่อร้านไม่มีหรอก อยู่ข้างเคอรี่นะครับ อยู่สี่แยกแหละ ทางไปโรงเรียนอนุบาลไทรงามนะครับ ก็ใครมาก็พบปะพบเจอกันได้นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นผมมาอยู่อยู่ที่ไร่นะครับ แฟนอยู่ที่ร้านเนาะ ผมก็อยู่ที่ไร่นี่แหละนะครับ อยู่หลังวัดหลังหลังโรงเรียนหนองแม่แตงนะครับ เนี่ยอยู่แถวนี้แหละนะครับ ก็ใครสงสัยยังไงก็โทรสอบถาม หรือไม่ก็ทางไลน์ทางเพจเอานะครับ ใครสงสัยยาหรือยังไงจะฝากยาหรือยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ